นี่ตายไม่แก่นี่เก็บเอาใส่ถุง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เร็ว
วันนี้พากินหมากหว้าค่ะ มากินหมากหว้า ท่านผู้ชม
เอาเก็บกองไว้กองไว้นี่
กินหมากหว้า
ถ้าไปจัดการรถพอจะแม่นให้นี่
อันนี้มันยังแดงอยู่
เปมาพี่มาพี่
การรถ การรถเด้อ
หวานหวาน
หวานปะ
กินพี่
ใส่ใส่ใส่
มาเอาถุงมาใส่อันนี้นี่มาเอาเพียนี่เดี๋ยวนี่
เอาถุงมาใส่เอาผลไป
ที่ต้อยให้นี่นะใส่ถุงเลยนี่เดี๋ยวทอดเอาทอดเอาเนี่ย
มากะ นั่งหาวนอนหาวเลยมากะดิ
นี่พ่อจะเอาให้นี่แจ๊บ มาหาพ่อพี่พ่อจะแหกให้เธอเดียวนี่มันแล้วนี่
ดำปิ๊กดำปิ๊ก ดำปิ๊ก
เอานี่น่ารุ่นละหา
สุกหวานพร้อม หวานหวานแล้วก็ สุก อีกสักหน่อยฝนตกแล้วกินบ่ได้แล้วนี่มันจะเจ็บท้อง มันสิบูดมันสิอัน
ใส่ถุง
กินแล้วฝนตกห้ามมันจะเจ็บท้องนะ กับผักขี้เหล็กคือกันถ้าฝนตกห้ามกินแล้วมันจะเจ็บท้อง อันนี้ก็ยังฝนมันยังบ่ตกห้ามมันก็บ่เป็นหยังบ่ มันสิอัน เขาเอิ้นว่ายึ่งท้องนะ ท้องผูกนะท้องผูก หวานบ่ แซ่บติ แซ่บบ่
แซ่บ มันภาษาอินเดีย
แซ่บบ่ซั่น เอากิน
ตกตก
ใส่ปากดำหรือยัง ลิ้นดำละ <laughs> ลิ้นดำละ กินเบิดพวงแล้วพอดีลิ้นดำเลย ดำบ่
ดำ
เอานี่นะ
เอา
ยิงเอาเข้าถุงหักโต๊ะละหันนี่แล้วนี่ให้ต้มนี่
ใส่ถุงเลยจ้ะนะใส่ถุงเลยจ้ะ
เอาแม่นี่ เอา
ดำปึ๊กดำปึ๊ก
แซ่บ
แซ่บเดียว มันหวานฮะ กินตอนนี้แหละบะฮามันอัน ฝนตกแล้วมันสิอันท้องผูก
แล้วก็ปวดท้อง นะ ไอ้หมานี่ เอามาต้องกินมาถือ อร่อยไหม
หวานบ่ แซ่บ กินเพื่อแม่หน่อยเด้อกินเพื่ออีแม่นะ กินเผื่อแม่ด้วย
เดี๋ยว
กลับมาพี่ดู
มันก็เสียตัวเต็ม
เอาแก้ม
เอาอีกพอ
ว่าเข้าถุงอะนะ เนี่ยแล้วก็ว่าเข้าถุงอย่างเงี้ย
เอาใส่ถุงเลยมันจังบ่หล่น มันจะหล่นเลยฮะ
ได้ก้างน้อยมันเอาออก
เอากิน
เอาแก้ม
นะ
พอ ต้นมันใหญ่ๆพุ่นเนาะ เขาเจ้ามาถามซื้ออยู่
พวกนี้แหละมาโควิดแล้วเลย
มาถามซื้ออยู่ว่าสิเอาเนาะวันนี้มันถึงช่วงโควิดบ่ได้มาเอาเลยติ มันใหญ่เด้อค่ะเนาะมันใหญ่เด้อค่ะ สวนส้มมันคักอยู่เด้อค่ะ ถ้าเอาเวลาไปตั้งอยู่ในสวนอัน
เออ
สาธารณะ
งามมันเอา
งามมาติ ผู้ที่มาซื้อค่ะบ่ ขึ้นไปเทิงงามมันก็พอดีคักอยู่ มันมีสวนทรงอยู่นะ
นะ อย่าไปนะย่างไปนะ
โควิดมาด้วย เขาบ่ได้มาเอาเลยติ เขาจะมาหาซื้อต้นหมากหว้า
เดี๋ยวเราก็จะมาเอา
สวนทรงมันคักอยู่เด้เด้ ง่ามันก็แปลกดี บ่ได้มีได้ต้นใหญ่สูงแบบนี้นะ10 ปี20 ปีบ่แม่นได้20 ปีแล้วบ่หรือ
เชื่ออะไรนะ
40 ปี
บอกอันนี้ได้8 ปีแล้ว
80 โอ้80 ปีอะ
ภายใน8 ปี
จะดู
ยันพร้อมบ้านเฮาบ่ พร้อมบ้านเฮาก็120บ่ได้ บ้านนาทอยตั้งได้120 ปี80 ปีพุ่นละ
น่าจะ8 ปี
เดี๋ยวไว้เอานี่
ยังไม่อิ่มนะ
กินไปพร้อมตัว
กินไปน้ำน่ะเนาะ
นะ
กินไม่เหลือเนาะ
ไปบ้างเล่น
อ๋อ
ป้าลิ้นดำนะคน
เอาใส่ไป
เอา
เฮ้ยเราจะงาว่า
งานนี้ก็มาแล้ว
มันหยัง มันหล่นบ่
ตรงงานนี้มันหล่นมา
เอากินมึงดูนี่ปากดำหรือยัง
ฉันเอางานนี้ดีกว่า
ฮะ
งาดำนี่
ไหน
น้ำไป
เอากินให้เบิ่งดู แซ่บขนาด แซ่บขนาดบ่หวานบ่
เหือ
หวานบ่ เอาเดี๋ยวมาหน่อยไหม โอ้โอ้โอ้ ไม่ยังไม่ยังแก้ม
นี่บ้า
ตู้เหยียบหางมันบ่เห็น <laughs>
ก็ต้องแล้ว
มันนั่งใกล้คนโพดเนาะ
แม่เอาเตอตู้เป็นเตอเลยเต้
แล้วเอามันยืนมายืนมา เอามาเอามา
แล้วเหยียบหางมา
เหยียบหาง <laughs> บ่เห็นนะมันมาไกลหัว อ่ะ ใส่มันลูกปากฮะ ปากดำหรือยัง ปากดำละ
อืม เอาอยู่ได้ไหม
อืม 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 จูใจแล้วติบัดนี้ได้กินมากว่า
อืม นี่บัง
หืม
กินกิน กินได้เป็นเดือนเลยนะเนี่ยอันเนี้ย นี่กินได้เป็นเดือนเลย หมาไงบะ
หืม
หมาไงบะในกล่อง
เอากิน กินให้มันมันๆหน่อย ทำหน้าให้มันมันๆหน่อย ไอ้แบรนด์หน้ามันๆ <laughs> เอาน้ำมันหมูมาทาบอกให้หน้ามันมันทำหน้าให้มันมันมัน <laughs> เอาน้ำมันหมูมาใส่บ่จังหนามัน ทำหน้าให้มันมันๆหน่อย ทรงผมในการฮะทรงกระโปรงบ่ บ่ ทรงกระโปรงกวบบ่ แม่นบ่ <laughs> ฮะ ทรงกระโปรงกวบบ่ผมเนี่ย
อันนี้จับ จับนี่
หญิงกานิกา เธอเรียนชั้นไหนแล้ว
อนุบาล2
อนุบาล2เธอหยุดนานนะโรงเรียนเนี่ย <laughs> ไม่ได้เปิด <laughs> อ้าว เราเหยียบหางหมาจังหน่อย หมามันนั่งไกลเราเหยียบหางหมา มันร้องแงก
ไม่รู้มันเป็น
มันจึงก็
โอ้ ข้างเทิงดกขนาดเลย ป้างานอ่ะดกขนาดพอ
พ่อ
ดกดก
ลงมาเถอะ
ห้าคนดกดกดก
เห็นมาควายเนี่ย
ดกดก
เอาหับหับอย่าลงมาขึ้นมาอย่างนี้นี่ ห่วย
ฮับฮับฮับ
ไม่ได้กินหรอกล้นเมื่อเหรอ
เอาอย่างฮับมานี่บ่เอาคันโหมมาเนาะคันโหมมาหับเนาะ
อ๋อมีวิธีหนึ่งเอาคันโหมมา
ทางนี้สาวคันโหมมาโต้งเอาละพุ่น โอ้ไปทางพุ่นมาสั่น ไปเซิงง่าพุ่น โอ้ได้การสาวคันโหม โต้งเอาเลย โอ้สลัดนี่นะ สลัดนี่นะ เอาคันโหมมาเอาคันโหมมาขังเอามันจังได้หลายมันจังบ่หล่น อันนี้
หลายอยู่ตุ๊กเป้
เออ
ที่ว่าหมามันหล่น
หล่นก็ใส่คันโหมกันกินแล้วแหละ
แล้วพระเจ้า
พุ่นพุ่น
ได้กินได้กินเนี่ยกินมามากิน
สุกไหมคะ
หวานมาก
โอ้
คันโหมมาไว้พี่
คันโหมไว้พุ่นไปเสี่ยงพุ่น
ตั้งไว้
ตั้งไว้เลย โอ้ <laughs> ถือปลายคันโหมเลย ปลายมาหันละ
ได้รอดปลาไหน
อันดีจ้ะ หมากเล็กหมากน้อยได้หมดเลย
ดูนะ
อันนี้จ้ะ เอาซ้ำใดบ้านี่
โอ้ ถึกแกน
ปลาไว้เลยปลาไว้ดู
ตรงกลางจ้ะล่ะ
ปลาไว้ดู ปลาไว้ดู เออ มันสิกินนั่นละหุ่นนั่นก็ดี มาก็สิกินมากกว่าน้ำบ่อน
มันก็กิน
เจ๊
เป็นผลไม้มันก็กิน
บอก
เจ้าเพจมาด้านนี้เลยเหรอ เอาข้างในก่อน
มันแล้วจังปิดใส่ถุง เอาละเม็ดมัน
หมามันอ่ะน่าใช่มากนะ หมา
หมาหมุนอย่างแกเฮ้ยกันโฮมมาขาดได้หาล่ะ
ไล่มันจะซื้อหยัง
เห็นจะบ่ไล่หมาเด็ด
ไล่แน่
โกโก้
อีค่อยแท้
โกโก้เอาโกโก้ มากินหมากหว้าได้บักโกโก้กันนะ
ตีหัวมันน่ะ
กินหมากหว้าได้บักโกโก้อย่าง
โกโก้ก็ไปเล่นกับดำผู้เดียว
ไล่มาก็บ่หนีบ่
มันนำกลขนาด
มาโกโก้นี่มันชอบ
ฝนจะมาแล้วสิได้ไปแล้วบัดนี้
ไปไหน
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไว้ฝนมือฝนฝนมาพอ
ไปไหน
อากาศร้อนหลายก็เมื่อเลยเนาะ กลับบ้านแล้ว
เมื่อเลยเนาะงานนี่เมื่อนี่
เมื่อแล้วบัดนี้
ครับเอา ซักกันห่มด้วยเอา ครับกึบ
โอ้ เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเลย
ต่อยกับดาวฟูรี่ถามได้
คนน่ะ
มากินที่มา
น่าละกิน <laughs> ที่มาแล้วเพิ่นหลานก็ดีโอ้ยอันนี้งาใหญ่ขนาดเลย
มาดิกินที่มา
<laughs>
สาวบ้านเดิน มุ่งหน้ามา
เอ้ยเต็มรถเลยเธอเอ้ย เต็มรถเลย
มา มา กิตตี้มา กิตตี้มา มากิตตี้มา โอ้
อึ๊บป่าเอาเป็นอันเมื่อเลยติ
เป็นอันนี้บ้าง
เอาเป็นอันเมื่อเลยติ เป็นงาเมื่อเลยติ
เอามา
อึบนี่เดี๋ยว เอาขึ้นก่อนนะคะ นี่ค่ะโอ้ค่ะโอเค ได้แล้วโหเต็มรถเลยโห
แล้วแต่ต้องนั่งท้ายเด้อ
<laughs> เอาเมื่อปั่นคนอยู่เฮือนกิน กินเพื่ออีแม่เนี่ยเด้อ กินเพื่ออีแม่เนี่ย อ้าว ขอบคุณดูขอบคุณดู ขอบคุณแฟนคลับยายดู
ขอบคุณค่ะ
เอามาพร้อม ร้องอย่างแน่
ไม่พูดอะไรไม่อยากพูด
วันนี้มากินหมากหว้าน้องแก้ม จะเมื่อปั่น ยายๆทั้งหลายกินอีก เต็มหนึ่งคน
เอา เอาลงสกัดได้ไหม
บางแน่พุ่นนะเอามาโยนลงมาใส่อันคันโฮมนั่นดำปึ๊กเลยพุ่นเดียว
อ่ะเก็บ
โอ้ย
จำได้เก็บดิ
เอาเก็บใส่ถุงเลยค่ะ เก็บใส่ถุงเลยนะคะ
ใส่ถุงเลยนะ
เก็บใส่ถุงเลยค่ะเยอะหรือยังถุงนี้ เยอะแล้ว เต็มถุงแล้ว
ตัวนี้เป็นน้ำคลืดเลย
เอามาให้อีเบะกินเลยอีเบะอยู่เฮือน หลานเอาหมากหว้าปันอีเบะกินอยู่เฮือน
โอ้ กระต่าย กระเป้มเจ้าตาถุงที่ทำนะก้อนกัน
หมากหว้าได้กินปีละเทื่อนะคะ
ปีละสองเถื่อ
พอยามตกกาดำนาได้กินละ
แม่น
ได้กินปีละครั้งหมากหว้า
ปีละสองเถื่อ
ปีละครั้ง
นั่นแหละ
ถ้าแม่นน่ะ มันเป็นหลายต้นก็ได้กินหลายเทื่อแต่ปีละเทื่อแต่ละต้นน่ะ
ปีละเถื่อ3 ปี 20 ปี
ปีละครั้ง ได้กินปีละครั้ง
ปีละครั้งนี่มันจะทำให้มันแตก
หมากหว้าได้กินปีละครั้ง
ปีละสองครั้งหรือเปล่าเป็น
หมากหว้าขี้มดอัน
บักหว่าขี้มด เพราะว่า
หมากหว้าขี้มดอันนี้ค่ะ
ใช่เพราะมันมาจากมด แดงอะไรกัน
หมากหว้าขี้มด
คือที่จริงเขาบอกว่า หมักว่ามดแดงมดดำ
หมากหว้าขี้มด
นั่นแหละ ไป
ดำโอ
ยังไม่หมด
้ แซ่บทั้งแซ่บทั้งหวานเลยค่ะ หมากหว้าขี้มด เต็มถุง
ที่จริงเขาเรียกว่าหมากหว่าดำ
นกก็มากินหมากหว้ากันนกกันเนี่ย หมากหว้าขี้มดหวานหวานต้นนี้โอ้ย คักขนาดเลยพ่อ
แต่เว้ย เอาลีกนี่แม่ลีกง่าไหมนี่แม่ยุ่มๆไว้นี่
ใครเคยกินนะคะหมากหว้ามด
เอานี่นะ
หมากหว้าขี้มด
เอาพอพอพอ
ปีละเทื่อนะคะได้กินปีละครั้ง ยาม จะทำนา ดำปึ๊ก
ว่าพัดบ่มีมดแดง
มันมีมดแดงอีกหมากหว้าอะไรเตี้ยมันทาง ถ้ามีหมากหว้าโอ้ยพ่อบ่ได้หลายปานนี้
แม่ห่วงเลยเด้อ ไอ้บอล แม่เนาะ เออ
<laughs> คุณนะเฮ้ย
ว่า
โอ้ มันแล่นแข่งรถเลยพุ้นล่ะ โกโก้ มันแล่นแข่งรถ โกโก้ โกโก้ แล่นแข่งรถ
นี่มันปากดำ โกโก้อยู่ข้างหลัง นี่มันปากดำ
ปากดำอะ โอ้ มันแล่นอยู่ มันดำ โอ้โห ดำ โอ้ เย็นขนาด ขี่รถเลาะเย็นขนาดเลย โอ้ ดอกคูณ สวยๆ ดอกคูณ
น้อยเลยว่าจอดที่พาลงเลย จอดแม่เลย โอ้ย หมอนมันแบบไหน
มาเล็ก เล็ก ไป
โอ้
หลีกหรือยัง หลีกหรือยัง โอ้ รถเบรกอย่างแรง ลงได้ ถึงแล้ว